หลากหลายชีวิต หลากหลายความคิด หลากหลายเรื่องราวของคนบนโลกใบใหญ่
รายการโลกใบใหญ่กับดีเจเล็กซ์วีรวัฒน์สายทิพย์ครับผม วันนี้เราจะสำรวจเรื่องราวของการท่องเที่ยวที่คนไทยสนใจมาก ใครอยากเที่ยวยกมือขึ้น ทุกคนคงไม่ได้ใช้ชีวิตแค่ตื่นไปทำงานหรือโรงเรียนอย่างเดียว ทุกคนใฝ่ฝันถึงการท่องเที่ยวไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะในเมืองไทยเองหรือทั่วโลก ชาวต่างชาติก็อยากมาเยือนเมืองไทยไม่แพ้กัน จากการสำรวจข้อมูล พบว่า ห้า ประเทศที่คนไทยอยากไปเที่ยวมากที่สุดตอนนี้คือ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน ออสเตรเลีย และสิงคโปร์ ญี่ปุ่นครองใจคนไทยมานานด้วยวัฒนธรรมที่ผสมผสานอย่างลงตัว อาหารอร่อย ธรรมชาติสวยงามตามฤดูกาล และช้อปปิ้งที่หลากหลาย นอกจากนี้ อิทธิพลซีรีส์ภาพยนตร์ก็ช่วยดึงดูดอีกด้วย เกาหลีใต้ยังคงแรงเพราะกระแส เคป๊อป ซีรีส์ เรื่องแฟชั่น อาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมือนในละคร แต่ช่วงหลังมีความเข้มงวดเรื่องวีซ่าทำให้การไปเที่ยวยุ่งยากขึ้นนิดหน่อย แต่หลายคนก็ยังอยากไป จีนมีธรรมชาติและประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ เช่นกำแพงเมืองจีน พระราชวังต้องห้าม การเดินทางสะดวกขึ้น จึงเป็นอีกจุดหมายที่คนไทยสนใจ ออสเตรเลียมอบประสบการณ์แตกต่าง ธรรมชาติสัตว์ป่าที่หาไม่ได้ง่ายในไทย หลายคนใฝ่ฝันอยากเจอจิงโจ้ โคอาล่า และยังเป็นจุดหมายสำหรับคนที่อยากไปเรียนหรือทำงานด้วย คนไทยที่ไปซิดนีย์หรือเมลเบิร์นเยอะมาก ใครอยากไปเที่ยวไม่มีเพื่อนชวนด้วยบอกได้นะครับ <laughs> สิงคโปร์ใกล้ไทย เดินทางง่าย สะอาด ปลอดภัย เหมาะกับทริปสั้นๆ ที่คนไทยอยากสัมผัสเมืองที่ทันสมัย สวนสวย และแหล่งช้อปปิ้งชื่อดัง สาเหตุหลักที่คนไทยอยากไปเที่ยวประเทศเหล่านี้คือ ประสบการณ์ทางวัฒนธรรม อาหารอร่อย ช้อปปิ้ง และธรรมชาติสวย นอกจากนี้สื่อซีรีส์ภาพยนตร์ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้คนอยากไปจริงๆ แม้บางคนจะยังไม่มีทุนก็ตาม มาดูทางกลับกัน ประเทศไทยยังเป็นจุดหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกอย่างแท้จริง นักท่องเที่ยวจากหลายประเทศเช่น มาเลเซีย จีน อินเดีย รัสเซีย เกาหลีใต้ เวียดนาม สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ลาว และฮ่องกง ยังคงอยากมาเที่ยวบ้านเรา คำตอบคือ แพ็กเกจความสุขที่ครบครัน ประเทศไทยมีค่าครองชีพสมเหตุสมผล ร้านอาหารที่หลากหลายทั้งสตรีทฟู้ดและร้านอาหาร โรงแรมที่พัก และการเดินทางที่สะดวก อาหารไทยได้รับการยอมรับในระดับโลก เช่นต้มยำ ผัดไทย ส้มตำ และสตรีทฟู้ดที่เปิดบริการเกือบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่ต้องการความสะดวกสบาย ธรรมชาติบ้านเราก็งดงาม ตั้งแต่ภูเขาทางภาคเหนือ ทุ่งนาดินแดนภาคอีสาน ไปจนถึงทะเลชายฝั่งภาคใต้ที่มีชื่อเสียง นักท่องเที่ยวชอบทั้งแบบธรรมชาติและเมืองใหญ่ วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ก็เป็นเสน่ห์สำคัญ วัดวาอาราม โบราณสถาน พระราชวัง และศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ ดึงดูดผู้ที่ต้องการเรียนรู้ ความเป็นมิตรและรอยยิ้มของคนไทย ก็ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกอบอุ่น และอยากกลับมาเยือนอีก เมืองไทยยังมีแหล่งช้อปปิ้งหลากหลาย ตั้งแต่ตลาดนัด ตลาดกลางคืน ไปจนถึงห้างสรรพสินค้าทันสมัย และกิจกรรมยามค่ำคืนตอบสนองหลากหลายสไตล์ ด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพก็เป็นจุดแข็ง เช่น การนวดแผนไทย สปา และการรักษาระดับคุณภาพดี ในราคาที่เข้าถึงง่ายสำหรับชาวต่างชาติ รวมทั้งความปลอดภัยและการบริการที่ดี โดยสรุป ประเทศไทยมีครบทุกอย่างที่นักท่องเที่ยวต้องการ ตั้งแต่ความสุขทางใจ วัดวาอาราม ถึงความสนุกสนานในเมืองใหญ่ นี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายที่ไม่เคยสูญเสียความนิยมในสายตาชาวโลกครับผม อย่าลืมว่า